ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้ไปตีบอสกันสักหน่อยละกันนะครับผมมาเรา quest มาเลย ดูกันว่าบอสจะอยู่ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมค่าหัวถึงหนึ่งล้าน M แล้วไม่ไม่ใช่หนึ่งล้าน M เออก็หนึ่งก็หนึ่ง M นะทุกคนไม่ใช่หนึ่งล้าน M นะ หนึ่งล้าน M คือหนึ่งล้านล้าน ไม่ใช่ทุกคน เชฟเก็บกองหน่อยโอ้โห ที่เสียโดนดำได้อยู่สามรอบหลังจากนั้นไม่เคยได้อีกเลยทุกคนหลังจากรอบที่สามมานี่ไม่ได้เกือบเดือนเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย จะได้ไม่เคยได้ที่เสียงดำอีกเลยเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยบอส อ่าทุกคนบอสไม่อยู่ บอสไม่อยู่ผมแล้ว บอสหนีผมไปแล้วทุกคน บอสไม่อยากอยู่กับกูหรือเปล่าเนี่ย อืมโอเคลงไปข้างล่างดีกว่าทางนั้น จริงๆเออผมอยากทำอะไรให้ดูทุกคนเท่ๆด้วยทำไมผมเห็นเหมือนใครสักคนหนึ่ง เข้ามาในนี้ กูตาฝาดไปหรือเปล่าวะ ไม่รู้ทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะคิงดอมเลยนะครับผม อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงคาเฟ่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค มาขอดูกันเลยอันดับแรกผลอะไรขายแม่เปิดเผากันใหญ่เลยเมื่อกี้ เชียดมาขอดูหน่อยเงินผมเกือบซื้อผลบิ๊กมัมเลยนะเนี่ยผลบิ๊กมัมประมาณสามล้านสองแสนห้าหมื่นหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดมือผลไฟอ่าผลยางผลส่วนผลหลักล้านนี่โอ้โห ผมแทบไม่เจอผลอะไรขายนะผลหลักล้านเนี่ย เนี่ยช่วงนี้ไม่มีผลหลักล้านขายเลยอ่ะผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ใครเจอผลหลักล้านขายตอนไหนก็ช่วยบอกด้วยทุกคนผมไม่เคยเจอผลหลักล้านอีกเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงหลังจากผ่านเดือนตั้งแต่ช่วงเดือนนี้มาไม่เคยเห็นผลหลักล้านอีกเลย เออ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนว่าทำไมนะ ตอนนี้โรงงานยังไม่เกิดเนาะ โอเค ไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าโรงงานยังไม่เกิดถ้าโรงงานเกิดผมจะไปฆ่าคนผมจะไปตีคนแถวนั้นให้เขามาตีผมไม่ตาย แต่ขออย่างเดียวอย่าเสียค่าหัวก็พอ นะครับผมอย่าเสียค่าหัวนะ แค่นั้นเองผมต้องฆ่าคนที่รู้ว่าตันๆอะไรแบบนั้นเออที่เขากลับมาโลกสองก็จะมีเยอะเลยแหละ ไปทุกคนหน้าบ้านโดฟามิงโก แล้วผมอยากลองคุยกับไอ้นี่อีกรอบอยากรู้ว่าผมเปิดประตูเสร็จแล้วมันจะพูดกับผมว่าอะไร นั่นเป็นผลที่ดีนะ โอเคไม่มีอะไรทุกคน จบประมาณนี้ บอสโดเฟไม่เกิดอีกแล้วไอ้บอสกาแฟไม่เคยจะเกิดให้กูเลย พุ่งไปเลยโอ้ย ชิบหืม skill สุดปั่นสุดจัน นี่ต้องเปิดฮาคิมันจะเท่เขาเท่เปิดฮาคิเท่เกิน ตอนนี้เงินอีกเพียงนิดเดียวผมก็จะมีเงินอยู่ที่สามล้านสองแสนแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น ฮู้ ชาร์จแล้วก็ดิ่งลงไปเลยฟรุบโห ดิ่งลงอย่างไว เนี่ย เนี่ยว่าไงโอ้โห skill skill อะไรวะเนี่ยอ๋อกีตาร์กีตาร์ skill กีตาร์ทุกคนใช่ไหมกีตาร์ไหม น่าจะใช่เราดูก่อนแป๊บนึง น่าจะกีตาร์อะไรจริงด้วยกีตาร์ มึงใช้ทำไมมันนี่ นี่โอ้ไม่กูเทียบอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะเนี่ย ปิ้วเป็นไงเพื่อน skill กูใหญ่กว่ามึงอะ เออที่เคยพูดคุยกับมันไปนานแล้วเนี่ย มันยังเช้าเกินไปสำหรับคนที่อยู่ที่นั่นที่นี่ ยังไงวะ ไม่เข้าใจเอ้ยเพื่อนว่าไง นั่งด้วยดิ อ่ะนั่งหน่อยดาวอะไรของมึงเนี่ย กูมีผล love อยู่เอาไหมล่ะ love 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 อยู่นี่ นี่ไง เยอะบาเยียแล้วก็ ผลยางแล้วก็ผล diamond โห มีคิดเลยเพื่อนมันจะ trade คือกูไม่ trade อยู่แล้วอีกอย่างนะราคาก็ไม่ถึงด้วย โห แต่ละผลที่มึงส่งมาสิ มันจะ trade กูได้ไหมถามจริง ผมต้องถือผล love แล้วให้คนเดินตามไปดีไหมเนี่ย เอ้ยนายกล่องเกิดแล้วโอ้โห skill โอ้โหโอ้โห skill พอสกายพอสกายสกายสกายไอ้สกายมึงใจเย็นไอ้กาย ไอ้สกายมึงใจเย็นหน่อยโหยเผาสกาย โคตรจะมองไม่เห็น บทบังกูมากเลยเผาสกายเนี่ย เออมันลงยากลงเย็นอย่างนี้วะเนี่ย มึงมันจะเก็บกล่องแทนอยู่แล้วเนี่ย เออไม่มีกล่องอีก โอ้ทำไมวันนี้สมัยเซิร์ฟนี้คนมันเยอะจังวะ อยากเปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนกันนะเนี่ย เออนี่อยากทำสีฮาคิเหมือนกันนะเดี๋ยว ไม่เป็นไรผมเข้าไปดูก็ได้ว่าทำยังไงนะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยไปดีกว่า เสียงมึงน่ารำคาญมากเลยไม่ใช่เสียงดิ เอฟเฟกต์มึงอะกีตาร์บุ๊กมึงจะปล่อยทำไมนักหนาอยากรู้จริงๆเหอะ ถามจริง บอสโดฟาก็ไม่เกิดให้กูเลย มันจะตีบอสตรงไหน มอโดฟาโดฟาโดฟา มอโดฟามิงโก โดฟามิงโกไอ้นักอี ว่าไงเพื่อนแสงเหรอมึงอะ ผมก็ว่านะเมื่อกี้อยู่ดีๆผมพุ่งผมไม่ได้ผลักมันนะ คือดูดิดูดิเพื่อนสุ่มเลยหมดเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ ใช่เหรอ ใช่เหรอพี่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว มันได้ผลชาโดหรือมันเน่ามาจากกระเป๋า ไม่รู้ดิเอาลองสุ่มดูแล้วกัน ผมก็ขอลองสุ่มบ้าง ไม่รู้จะได้ผลอะไรเหมือนกันนะ ลุ้นลุ้นลุ้นเท่าไหร่นะโอ้โหสองแสนสี่เอาลองดูลองดู เป็นไงเป็นกันว่าผลอะไรก็มาดิ <gasps> เพื่อนสุ่มได้ผลเงา กูสุ่มได้ผล กิโลกิโล โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเกมเนี้ย ผลที่ราคาแพงสุดที่ผมเคยสุ่มได้ก็มีแต่ เอ่อผลนั้นอะผลอะไรวะไฟฟ้า รองลงมาก็ผลเลือบแล้วดูผลปัจจุบันนี้ดิ กิโล มันหน้ามันมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแม็กมาแม็กมาเพื่อนแม็กมา แม็กมาเพื่อนแม็กมา แม็กมาแม็กมา กูอยากได้แม็กมา เดี๋ยวเผื่อไปกดแดกนะมึง จะเก็บไว้ เออ โอ้เสียเงินกู เดี๋ยวเดี๋ยวผมถืออันนี้ดีกว่า เออผมรู้วิธีแล้ว เพื่อนแม็กมาหน่อย ผมรู้แล้ว ผมจะ เกินเพื่อนเกิน พูดจริงนะว่าเกินมากเลย มึงเกินมากๆเลยนะ โอ้โห โอ้โหห้าล้านหนึ่งกับสองล้านสอง มาแตกต่างกันไหมเพื่อน ผมพิมพ์อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอ้ยเพื่อนขอเถิดนะ เราไม่มีผลอะไรจะเทกันนายแล้ว คือนายมีผล love ไงเพื่อน love คือ คือ คือถ้ามึงมีกูก็แบบคือไม่รู้จะเอาผลอะไรแลกกับมึงแล้วไง ขอนะมึงเอาผล dark ออกไปหน่อย dark no dark ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว no dark ได้ไหม เออหรือเออไม่รู้ทำยังไงดี เดี๋ยวนะผมไปดูก่อนแม็กมา ผมจะทำการถือผล love แล้วผมจะพิมพ์ว่าแม็กมาให้มาดูก่อนเออ love นั่นแหละมา เออบลาก่อนนะผล love เราคงจะต้องเอานายไปแลกกับแม็กมาสินะ มา คงจะต้องเอา love ไปแลกกับแม็กมาแล้ว เออไม่อยากจะแลกเลยกู แต่ก็เออเพื่อความล่าเจ้าทะเลดีเนาะในอนาคต แม็กมาเหรอ โอเค ได้ มา เป็นไงเป็นกันวะ ไม่อยากจะไม่อยากจะพิมพ์ เออมา แต่นั่นนะมันก็มาถึงจุดนี้แหละ โอเค แม็กมาแล้วยืนถือบนเลิฟ มาเลย เดี๋ยวขอจะเก็บก่อนนะ เป็นให้กูจะเก็บก่อน เฮ้ยบอกไว้ว่าเฮ้ยเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่รักเพื่อนแม็กมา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  แม็กมาเพื่อนแม็กมา กูบอกแม็กมาไม่ใช่เลิฟมึงออกไปที่ไกลๆดิ แม็กมาได้ป่ะแม็กมาได้ป่ะ แม็กมาแลกอันนี้แล้วนะ มึงจะตามกูเองเนาะแต่ละผลที่มึงส่งมาดิบอกว่าแม็กมาไอ้นี่แม็กส่งมืด สปริงอะไรเออแม็กมาครับแม็กมาแม็กมา แม็กมาแลกเลิฟอะอยากได้แม็กมา ขอได้ไหมเพื่อนแม็กมา ไม่ไหวแล้วอยากได้แม็กมา เอ้ยไอ้มันเอาอีกแล้วเหรอ มันเอากูอีกแล้วเหรอ อืมลง บอกเอาแม็กมาเฮ้ยอันนี้ผลเลยเนี่ยมันเผาเลยวะเผาเผา มืดตึ๊ดดำสนิทเลย ออกมาข้างนอกก็สว่างเข้าไปหาโอ้เข้าไปหาก็มืดเลยเฮ้ยอยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่าเผาเขาจะทำ damage แรงแค่ไหนมาทำ damage ได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะ ลองเข้าไปดู แต่เขาอยู่ไหมอยู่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 เข้าหาดิเข้าหาดิหาดิดิ ทำ damage อู้โอ้ย เชี่ยโอ้โห ค่าหกรถไหมเนี่ยปนได้ด้วย โอเคเท่าเดิมเนาะหนึ่งล้าน ตอนนี้ผมจะต้องขอค่าสักคนหนึ่งกันแล้วกันโอ้มึงมึงมึงอ่ะทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันไว้เจอกันที่หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายเจอกันวิดีโอหน้าทุกคน